ใหญ่ ไม้อันเนี้ย ใหญ่กว่าที่พี่เคยตีมาเลยแหละ แล้ว มันก็คงจะมีหลายขนาด แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าพี่ต้องใช้ไม้ไซส์ขนาดไหน
ก็ ขึ้นอยู่กับหลายอย่างพี่ เรื่องของสรีระ หมายถึงว่า แขนเราใหญ่เราเล็กมือเราใหญ่เราเล็กหนึ่งแล้วก็ สองก็เป็นเรื่องแนวเพลงที่เล่น ไม้ใหญ่มากเนี่ยก็จะให้เสียงที่หนักที่แรงที่นี่เล่นแจ๊สไม่เหมาะละ เพราะฉะนั้นแจ๊สก็ต้องไม้เล็กๆครับ แต่ถ้าแนวดนตรีหนักๆก็ใช้ไม้เล็ก ครึ่งเพลงก็ไปละอะไรเงี้ย เอาอย่างที่บอกไม้เริ่มจากเล็กก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เนี่ยฮะ เดี๋ยวพี่แว่นลองจับ นี่ขนาดเขาเรียกเขาจะมีเหมือนดินสอเลยนะ 2B 7
อ๋อ 2H
อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ ไม้นี่เกือบจะเล็กสุดแล้วมั้ง 7A
7A
เนี่ยสำหรับแจ๊สเลยดนตรีแจ๊ส
กระทิงจังกระตุ้งตุ้งกระต่องตุ้ง
จริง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 
ระตะตะตะ ระตะตะตะ
นี่คือแจ๊ส
แจ๊ส
ไม้ก็ต้องเล็กๆอย่างนี้เพราะว่า เขาต้องการเสียงการกระทบเฉยๆไม่ต้องการ body ของกลอง
อ๋อเหรอต้องการเสียงหนังอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
อ๋อถือว่าเราได้ยินเสียงอาชิงชัง
จริงจริงใช่
ถึงว่าบางทีเขาก็ถึงไปใช้แส้เพื่อให้ได้ยินเสียงการกระชง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอันนี้แจ๊ส
ทีนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ ขนาด อันนี้คือ 5A
5A
5A นี่ก็ใช้เล่นเพลงป๊อปทั่วไป หรือแจ๊สก็ได้คือบางทีแจ๊สมันไม่ได้เล่นในแบบ ในแบบ ในคลับในบาร์อย่างเดียว มันต้องเล่นในที่ใหญ่ๆเพราะที่ใหญ่ก็มีผลเหมือนกัน ไม้ต้องใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพื่อให้เสียงดังขึ้น แต่ก็เนี่ยประมาณเนี้ยตีเพลงป๊อปเพลงอะไรทั่วไป ผมใช้เบอร์นี้เขาเรียก 5B
5B
ป๊อปหรือล็อกหรือพวกที่เล่นต้องเล่นในคอนเสิร์ตบ่อยๆแนวล็อกเนี่ยก็ได้เลย
ถ้างั้นพี่ถามย้อน ถ้าใหญ่ต้องไปเล่นที่30คนดูผับเล็กๆนะครับที่ราชมังคลาก็ใช้อันนี้หรือเปล่า
ผมใช้อันนี้ครับ
ทั้งหมดเลย
เพราะอันนี้ เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในตรงกลางพอดี standard พอดี 5B เนี่ย
มีหนักกว่านี้และมีเบากว่านี้
ถูกต้องครับ เนี่ยใหญ่เกือบจะสุดน่าจะเกือบสุดแล้วมั้ง คือ 2B
2B
นี่อันนี้ต้องพวกแบบนะ
อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาต
พี่ลองจับดูเลยเนี่ยนี่คือค้อนเลยอะ เหมือนด้ามค้อนเลย
ถ้าเรามีปัญหาในการแบบตายแล้ว หยิบผิดไปจากบ้าน อะไรเงี้ยแล้วเอาไปตีมีปัญหาเลยใช่ไหมหลังจากนั้นจะมีการปวดข้อมือ
ถูกมันจะมาอย่างนั้นคือบางทีเราเล่นออกไปเนี่ยเล่นได้เอาไปเล่นแจ๊สก็ได้แต่ว่าพอคนเล่นแจ๊สโอ้โหโคตรหนักเลยว่ะแล้วก็ต้องตีแบบ นี้ก็เหลี่ยมเสียหมดเลย
แล้วมันก็จะต้องเราต้องยั้งเพราะไออาการยั้งก็เป็นอาการบาดเจ็บได้อีกอันนึง
เพราะเสียงเขาเนี่ยพอเขาโดนกลองปุ๊บเนี่ยเสียงเขาไม่เหมือนกับไอ้เล็กๆ
ไอ้ 7A
ไม่เหมือนครับเสียงคนละอย่างอย่างเงี้ย เนี่ยหัวก็คนละแบบ
อันนี้นะ นี่ 5B อันนี้ 2B คือหนักสุดแล้วอันนี้ก็คือ 7A อะไรอย่างนั้น
มีขนาด
โอ้โหพี่ไปเป่าขลุ่ยเหอะซื้ออันเดียวจบ นะไม่มีแตก
ไม่มีจริงใช้มันมีกิ่งต้นมะขามเล็กๆตัด ถ้าใช้ได้มันเหนียวดี
คราวหน้าทิปหน้านะถ้า
พวกหมอลำพี่ใช้เยอะ
เดี๋ยวจะเอามาฝาก <laughs> อยากได้กี่ริ้ว <laughs> เดี๋ยวจะทำเป็นริ้วๆไว้ให้ก็ได้ข่าวว่าเป็นคนซาดิส ไม่ใช่มั้ง
เอามาเคี่ยน
<laughs>